สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ต้อง
ต้องไปโดนนะครับ วันนี้เราอยู่กับดารารับเชิญพิเศษ สาวสวยของเรา
ดาราแห่งเมืองทิพย์ค่ะ
<laughs> เหมือนดาราเลยนะครับไปไหนมาไหนก็มีคนขอถ่ายรูปกับคุณพัทของเรานะครับ
ถ้าเราล้างหน้า
ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่ง
ก็จะไม่ใช่คนนี้
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่ร้าน ร้านเฌอนะครับ
เชอ
ร้านเฌอเป็นร้านที่แบบ บรรยากาศนี้ชิคๆสวยๆนะครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ มีแต่ความดอก
ใช่ มีดอกเยอะมากเลย
ถามว่าเหมาะ ถามว่าเหมาะกับเราไหม เหมาะ
เหมาะ <laughs> เราจะเข้าไปถ่ายรูปในร้านนี้ มุมสวยๆ ทั้งเซลฟี่ ทั้งถ่ายภาพกัน และได้ชิมของหวานด้วย
ขนมหวานใช่เค้กเคิร์กเอยอะไรเอ่ย
ขนมหวานร้านนี้ ใช่เขาบอกว่าขนมหวานที่เนี่ย แปลกตาไม่เหมือนที่อื่น
มันเป็นยังไงล่ะคะพี่เดย์
นะครับ นั่นน่ะสิ งั้นเราต้องไปโดนกันนะครับ เดี๋ยวพวกเราตามมาเลยครับผมถึงในร้านครับผม ไปเลย โอ้
ตายแล้วพี่เด
สวยมากเอ้ยพาร์ทน่ากินจริงๆ
ย์ น่ากินมาก
ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่ นี่หนูเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ย
แล้วเราไม่รู้วิธีกินด้วยนะ
คุ้นๆว่าเหมือนที่แบบเหล้าฟงเหล้าไฟ
นะ เออเนาะ เหมือนบีห้าสิบสอง
แต่อันนี้ แต่นี่คือขนมหวานแล้วมันกินยังไงล่ะ
เออแล้วจะกินยังไง แต่รบกวนคุณพี่นะครับ คุณพี่ รบกวน
รบกวนหน่อยค่ะอันนี้มันทานยังไงเอ่ย
รบกวนหน่อยครับว่าจะต้องทานยังไงครับพี่ ครับผมอ่า
จัดเลยค่ะคุณพี
จัดเลยครับคุณพี่
่
อ่า
อาวุธค่ะ
อาวุธ
เหมือนปลามีลงมีหลอดเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
วู้
เฮ้ยเออว่า
ยี
อุ้ย เอาไฟ่เช็คมาค่ะ
<laughs> อุ้ย
อ่ะ
แล้วก็กินเลยใช่ไหมพี่ อ๋อคนให้เข้าให้เข้ากันก่อน
คนให้เข้ากัน
อ๋อ มันจะมีความ ใสไหมมันละลายเป็นน้ำตาลในนี้
เราลองชิมคนละสีดีกว่าพี่เด
อ่าลองชิมสีสีส้มก่อน
ของหนูกีวี
อืม ออกรสส้ม
อืม อ๋อ มันอาจจะเป็นแบบ
อร่อย
ข้างล่างคือน้ำผลไม้ที่แบบเป็นรสต่างๆ
ใช่ใช่ใช่
ข้างบนคือสายไหมแล้วเอามาผสมกัน
ใช่ มันก็จะมีความหวานของสายไหมอยู่ในนี้ แล้วนี่
อันนี้ สีแดง
ยังมีแผ่นทองด้วยด้วยนะครับ
อืม
แผ่นทองคำ นะครับมีเออมีแผ่นทองคำด้วยนี่
เปลว
นี่
อันนี้เขาบอกว่าเป็นแผ่นทองคำเปลวที่ปลุกเสกจากพระอาจารย์แบบบอสดังเลย
เหรอ
ไม่หนูมั่ว
เอา <laughs> ไม่แต่เราเชื่อไปก่อนเราเชื่อว่า ถ้าเราได้กินทองคำเนี่ยเราจะร่ำรวย
ชื่อมันก็คือ
พอๆกัน
เชอเปนทาวเวอร์เพิ่งเคยเห็นที่เนี่ยที่นี่เออเขาคิดค้นเก่งมากเลย
ใช่มีอะไรเนี่ยน้องน้องน้องห่านน้องหงเหรอเนี่ย
น้องหง
น้องหงนะไม่ใช่น้องนะ
อ้าวไหนบอกผู้ดีไหนบอกผู้ดี
<laughs> มันกินยังไงอ่ะ อันนี้กินยังไงเออฟลามิงโก้
เอาแล้ว
น่ะ ตัวจริงอยู่ตรงนี้ลองชิมดูซิ อ๋อคนที่เข้ากันก่อน
คนให้เข้ากันก่อน
อ๋อ
สายใหม่เดียวที่หนูเคยกินคืออยู่ที่งานวัด
งานวัดใช่ป่ะ คุณผู้ชม ไม่ค่อยอยากกินเลย
พี่เดย์ปกติเขาทำอย่างนี้เหรอคะ
<laughs> ทำยังไงอ่ะทำยังไงคนอย่างเงี้ยเหรอพี่ไม่ค่อยเชี่ยวชาญน่ะ พี่ไม่ค่อยเชี่ยวชาญส่วนใหญ่จะมีคนทำให้
อ้า
<laughs> หมายถึงคนแบบนี้นะครับมีคนทำให้เออ
เออ
เออ
เราเป็นคนซื้อบริการเออสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ย ซื้อความสะดวกสบาย
<laughs> ไม่ได้ซื้อแต่ว่าเสร็จแล้วตังวางบนหัวนอน <laughs> ว่าไปนะครับอ่ะเราชิมก่อน
นมเย็นเรนโบว์
นมเย็นเรนโบว์ อืม
นมเย็นไม่พอต้องมีเรนโบว์ด้วย
แล้วเราก็กินใส่ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ที่จริงเราต้องเอาลิ้นเลีย
เหรอ
พี่ดอกแล้วบอกกูผู้ดีป่ะ
<laughs>
งง
ร้านร้านผู้ดีผู้ดีแต่พวกเรา
ใช่อ่ะหนูขอชิม
สะทุนสะทุน ตอนเล่นนะครับ
อุ้ยเหมือนเรากินแบบน้ำแข็งใสอ่ะ
อารมณ์อย่างนั้นเลยใช่เนาะ จริงๆนะ มาร้านเนี้ย มานั่งกินใส่ใหม่เล่นก็โอแล้วครับ
หาทำเลยนะ
<laughs> เพราะร้านโอเคแล้วเพราะร้านน่ารักมาก
ใช่มีความดอกจนทั่วร้านจะหันไปทางไหนก็คือเจอแต่ดอกไปหมด
นะ ใช่ เจอแต่ดอกอย่างเงี้ยเจอดอกอย่างเงี้ยนะครับเนาะออก
ข้างๆเนาะพี่เดย์ข้างๆ
ข้างๆแนะนำให้มานะครับร้านเฌอเนี่ยมอรังสิตเมืองเอกนั่นเอง
อืมอืม
นะครับสังเกตง่ายๆครับเข้ามาทางถนนวิภาวดีรังสิตนะครับปากทางเมืองเอกตรงมาอย่างเดียวเลยครับ
อืม
พอผ่านมอรังสิตแล้วเนี่ยก็ตรงมามาอีกอยู่ข้างๆมอรังสิตใกล้ๆกับวงเวียนแรกเนาะ
อาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยขนมอร่อยมาก นะครับ
เออแต่จริงๆแต่เขามีอาหารด้วยนะพี่เดย์
มี
แต่เนื่องจากว่าเรานั้น ตั้งใจ กินใช่เรานั้นเลือกที่จะมากินของหวานมากกว่า
ตั้งใจมากินของหวาน ใช่แล้วครับและที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ
เอาล่ะ
เอาล่ะ แจกอาวุธครับ ขนมเค้ก
อืมมี
พอได้ภาพดีๆบรรยากาศดีๆมุมเซลฟี่ดีๆแล้วมุมถ่ายภาพดีๆแล้วก็ต้องมีขนมเค้กนะครับของหวาน
ใช่เพิ่มเพิ่มความตอแหลเพิ่มความตอแหลให้เราดูแบบเอ๊ะตอแหลเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ เพิ่มความหวาน <laughs> เออเนาะ ดูมีอะไรรู้สึกสนิทสนมกับคำว่าตอแหลมากเลยนะครับ
อ่ะ
อ่ะ
อันนี้ก็คือคาราเมลแมคคาเดเมีย
โอ้
เป๊ะนะชื่อเมนูอ่ะ
เคยมาทานแล้วใช่ไหมครับร้านนี้
หนูท่องมาเมื่อกี้
<laughs> อ่าลงมาเลยครับลงมาเลย
เอาละทีเนี้ยจำไม่ได้แล้วนะจำได้แค่ไหน
อ่า
เออ
<laughs> อ่า เออ
อันนี้ไว้อะไรไม่รู้
white chocolate white chocolate อ่
เออไว้
อ่ะอันนี้ชาเขียวอันนี้ชาเขียว
า อ่านมเหนียวนะมีไหม
อันนี้มัทฉะ
น้องเหมียวเดี๋ยวเจอวันที่เก้า
<laughs> ได้เลย อ่ะคุณผู้ชมสีสันสดใสน่าทานมากคุณผู้ชมร้านนี้ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเยอะนักนะครับยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเลยพวกเรานี่บุกเบิกนะดังนั้นเนี่ยมาถ่ายรูปหามุมถ่ายรูปชิคๆดีๆได้
เอย อืม จริงถ้าใครที่แบบมองหาแบบคาเฟ่คาเฟ่ถ่ายรูปสวยแนะนำที่นี่จริงๆค่ะ
นะ ใช่ เอาตรงๆนะขนาดห้องน้ำอ่ะผมยังเข้าไปถ่ายรูปเลยมีมุมสวยๆถ่ายรูปจริงๆหน้าห้องน้ำก็มีมุมถ่ายรูปทีวีก็มีมุมถ่ายรูปด้านหลังเราก็มีมุมถ่ายรูปฝั่งนู้นก็มีชิงช้าถ่ายรูปโอ้โห
ข้างหน้าก็มีมุมถ่าย
ข้างหน้าก็มีมุมถ่ายรูปทางเข้าร้านอีกอลังมากอ่ะคุณผู้ชมให้ทายว่าผมอ่ะจะกินอันไหนก่อนเอามาอีกอันอันแล้วนี่
อันนี้อะไรนะคะไอติมทอดปะเออ
ไอติมไอไอติมทอดใช่ไหมครับมา มาเลยครับนี่
เป็นไงเป็นไง
โอ้โห หน้าตาดูดีมากเลยครับอันนี้คืออะไรครับพี่ไอสีชมพูเนี่ย
เป็นเอ่อปีโป้พีชค่ะ
อ๋อปีโป้ปีโป้พีช
ปีโป้ ปีโป้ธรรมดาก็ไม่ได้
โอเคต้องปีโป้พีช
ต้องพีช
ต้องมีความพีชนะครับ
เขาบอกแล้วว่าเราตอแหล
พีช <laughs>
อะไรก่อนดีพี่เดย์คราวนี้เยอะแล้วนะเลือกไม่ถูกแล้วเนี่ย
นะ อ่าเริ่มเยอะแล้วครับ
หมายถึงคนน่ะเนาะ
<laughs> เอาล่ะให้ทายพี่กินอันไหนก่อน
มัทฉะ
นี่อันนี้เลย
อ่ะถูกค่ะ เย้
<laughs> กินอันนี้ก่อนนะเขาเรียกว่าอะไร
คาราเมลแมคคาเดเมีย
มัคคาเดเมีย
กล้ากล้า
อืม
มันอร่อย
อร่อย
คาเดเมีย
อร่อย เป็นไง
หนูชอบเม็ดมันมากเลยอ่ะ
หนูชอบเม็ดมันมากเลยอะ
เม็ดอะไร
ต้องพูดเหรอ เม็ดแมคคาเดเมีย
<laughs> นะ มันมีความมันๆนะ
อืม
แล้วก็ไม่หวานเกินไป
แต่กินเสร็จอะไปตรวจหน่อยก็ดี
<laughs>
อร่อย อร่อย
อร่อยแล้วทานเยอะๆเลย
เกลียดกองเชียร์
<laughs> ต้องไปโดน มาเลยครับ
อืม จริง ต้องมาโดนจริงค่ะที่นี่ ได้เลยอ่ะ ได้เลยอ่ะ
ซอยมอรังสิตนะครับ ต่อไป white chocolate นะครับ
อืม
ก็แหลกไหม white chocolate
ใช้ได้ หนูบอกแล้วพี่ต้องเป็นแบบนี้
<laughs> อ่าความ ความที่เราเอาช้อนทิ่มลงไป มันแบบ
มันรู้สึกนิ่มเนาะ
นิ่มเลย มันไม่แข็งนะครับ ชอบไม่นิ่มหรือชอบแข็งๆกันนี่
ชอบแข็งๆค่ะ
<laughs> หมายถึงนี้เค้ก
นี่มันมีสามชั้นนะพี่เดชปกติเราจะเห็นแค่สองป่ะ
มา มีสาม layer ด้วยกันคือช็อกครีมเนาะแล้วก็เป็น
เค้ก
มีเค้ก
อ่า แล้วก็เป็นช็อกช็อกโกแลตนะครับ
ใช
ก็เป็น
่
white chocolate นะครับ
ออกแล้วที่นี่
<laughs> เอาละเอาละ
ว้าวว้าว
อืม
อืม อันนี้อร่อยอ่ะ
ขนลุก
หนูชอบอ่ะ
อร่อย
อันนี้อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยจริง
จริงคุณผู้ชม white chocolate อันนี้อร่อย
อร่อย อันนี้ number one ในหัวใจหนูตอนนี้
พี่เดย์ไม่กลัวครับกินเยอะเพราะเขามีของดีอยู่
ใช่จริงๆอ่ะ
ไอ้ หยุด คุณต้องซื้อโฆษณาก่อนค่ะ
ทายกินไม่ได้
คุณต้องซื้อโฆษณาอย่ามาเนียนนะคะ ไม่ได้
เฟซบุ๊กนักเคนเดย์ N A K S E N D A Y อันเว้นวรรค D A Y มีคำตอบ โอ้ ล้มหนึ่ง
มันตึกห้าชั้น
นี่คุณผู้ชม สีเหมือนปูนแดง
เดียว อุ๊ย รู้อายุเลยหนึ่ง ปูนแดง
ไม่เคยช่วยยายตำหมาก เคยช่วยยายเอาปูนแดงมาใส่กับใบพลูอ่ะเออ
อ่ะ ค่ะ อืม
ชิม
สีน่ากินอ่ะ อันนี้ขนมปังมันต่างจากอันแรกๆเนาะพี่เดย์ อันนี้มันจะมีความแบบขนมปัง
อืม ใช่
ฝืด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 อ่ะ
อืมขนมปังกว่าใช่ อันนี้มันเหมือนขนมปังละมุนละมุนเนียนๆอะไรอย่างเงี้ย
เนื้อสัมผัสมันหยาบหยาบ
อืม ใช่
อืม
ก็แล้วแต่คนชอบ
และพี่เดย์ไม่ชอบ
ผ่าน
กลางๆครับกลาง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 ๆถือว่ารสชาติกลาง
อืม
รสชาติกลาง
กินได้ทุกคน
ๆได้ทุกคนทุกคนกินได
ๆอ่า
้ ลูกเด็กเล็กแดงกินได้นะ ชาเขียวมัทฉะนะครับ เขียวจริงๆ
อันนี้จะคล้ายๆกับสีแดงอ่ะ รสชาติ
อืม
ใช่ไหมอืม
แต่จะหอมชาเขียวออกมาเลย
มีความชาเขียวโดดเด่น
ใช่
ทุกคนกินได้
ทุกคนกินได้ เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี
สำหรับคนชอบกินชาเขียวกินได้
ถ้าคนไม่ชอบชาเขียว
ก็ไม่ต้องกิน <laughs> กินอย่างอื่น ที่เราชอบนะครับช็อกโกแลตชีสเค้กนะครับนะ
อืม อ่ะช็อกโกแลตเน้นๆไปหนึ่ง
อ่ะต้องแลนเน้นๆไปหนึ่งเฮ้ยมันแข็งนะเนี่ย
ชอบไหมคะ
ก็ก็ชอบแบบกำลังดี ไม่มันแข็งเคี้ยวง่ายไงคุณผู้ชม
อ๋อ
มันไม่แข็งเกินไปมันไม่
เวลาเข้าปากแล้วมันแบบโอเคอยู่เนาะ
บางทีมันนิ่มมันก็ติดฟันอะเนาะคิดอะไรเนี่ยฮันนี่
อืม หนูชอบ
อ่า
ดูซิจะพี่จะชอบเหมือนเหมือนกันไหม อืม
ดีไหมคะ
มันมีความกรอบๆของตัวเนี้ย
ดี ดีเลยแหละ
ดี
อืม
ดีสุดมันก็จะเหมือนกับ white chocolate ไฮไลท์ของเรา คุณผู้ชม ไอติมทอด เอาแล้วนะ เฮ้ยมันกรอบนะ
อุ๊ยดังปุ๊กปุ๊กถ้าเป็นทุเรียนคือกินได้แล้วนะ
กำลังดีกำลังดี
อ่าแล้วกำลังดีนะ อ่า
มันมีอย่างอื่นปุ๊กปุ๊กได้อีกนะ
คือ
<laughs>
<laughs> ผ่านแล้วนะ
เอา
วู้
ไอติมลาวา
มันมีไอติมลาวาไหลออกมา
ไม่ใช่เราสั่งมานานละมันมันละลาย
เอาเหรอ <laughs> นี่พัด
ลาวาลาวา
มา
อืม
แบ่งความ อุดมสมบูรณ์
มา
นี่เอาชิ้นใหญ่ให้พัดเลย พี่รักพัดเลย
ขอบคุณค่ะ
ให้พัดกินเยอะๆ
มันละลายหมดแล้วเนาะรักหนูทันทีอะ
ได้
เมื่อกี้อะไรแวบๆเหรอคะ
รักรักเปล่า บอกว่าปลอมไอ้ไม่ใช่บอกว่าสวยหอม
อ๋อโอเค
หอมบอกว่าหอม เนี่ย ไอเนี้ยเขาเรียกอะไรวะไอติมทอดอ่ะมีความหอมมากเลยอืม
โอเคหนูก็เห็นรูปปากประมาณนั้นแหละใหม่
อันนี้เรากินแบบมั่วๆนะนะมันน่าจะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
มันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นแบบนี้ วิธีการกินอันนี้เป็น น่าจะเป็นแอปเปิลเขียวนะ
เอาเหรอหนูมองเป็นอันนี้ฝรั่ง
เป็นไร <laughs> เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะเป็นแอปเปิลเขียวนะ เนาะ อืมแอปเปิลเขียว อืม ไอติมทอดนะครับ
อันนี้กว่าเอาให้ต่อไปเลย
เป็นไงรสชาติ
ไอติมทอด ดิพอกินกับท็อปปิ้งทุกอย่างแล้วมันโอเคนะคะอืมตอนแรกหนูคิดว่ามันจะไม่เข้ากัน
เนาะ อืม แล้วไม่ก็คิดว่ามันแบบเอ๊ะมันจะเลี่ยนๆไหมอะไรเงี้ย
แล้วพอกินแล้ว
ก็ อ๋อ
<laughs>
อร่อย <laughs> ก็อย่าลืมนี่ เรามีกิจกรรมดีๆแจกเสื้อแม่นาคพระโขนง
อืมต้องทำยังไงคะพี่เดชหนูอยากได้มากเลย
นี่ จริงเหรอนะแล้วได้ข่าวว่าเรามีแล้วนี่แต่เมื่อไรจะอยากได้ก็ได้นะครับ
<laughs>
ก็พิมพ์มาร่วมตอบคำถามร่วมสนุกตอบคำถามนะครับคำถามของเราก็คือว่าละครเรื่องแม่นาคพระโขนงที่จะออกอากาศทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี สามสิบ นี้ ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
อืม
ผู้ที่รับบทเป็นแม่นาคกับพี่มากนะครับคือดาราท่านใดต้องตอบมาสองท่านนะครับ
หนูใบ้ให้นิดนึง
คือ
พี่มากอ่ะคือแฟนหนู
เออจริงเหรอ จริงป่ะ
แต่ว่าเขาไม่ให้บอกใคร
เหรอ
ไม่มีใครรู้
ตัวเขาเองก็ไม่รู้
เดี๋ยวใครก็
<laughs> อันนี้เรียกว่าทิปแล้วเนี่ย
แฟนทิปค่ะ
อันนี้แฟนทิปแล้วนะ
เอาเป็นแฟนทิปของหนู
นะครับ ตอบคำถามมาได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับนะครับ
อ๋อ
แจก ห้า รางวัล รางวัลละหนึ่งตัวนะครับ เสื้อหนึ่งตัวนะครับ พิมพ์ตอบมาเลย
ตอบตอบถ้าตอบกันมาเยอะก็ใจดีเดี๋ยวก็แจกเพิ่มอีก
เดี๋ยวก็แจกเพิ่มอีก
เพราะเรารวย
ใช่ เพราะเรารวย
เพราะเรา สั่งทำมาเยอะเพื่อแบบแบ่งปันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ เพจต้องไปโดน และก็ใน YouTube YAMA
อ่าฮะ
หน้านะครับ ต้องไปโดน อี พี ต่อไปจะเป็นอะไร ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราทั้งสองคน แล้วก็ทั้งฮันนี่ด้วย ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ